ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีวันศุกร์ครับคุณผู้ชมมาพบกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค วันนี้กับโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของสาธารณสุขทั่วโลกเลยนะครับ อย่างโรคไต ผู้ป่วยโรคนี้มักไม่ค่อยแสดงอาการให้เห็น เพราะไตมีความพิเศษ โดยสามารถปรับตัวให้ทำงานได้ ถึงแม้จะมีความผิดปกติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ดังนั้นอาการต่างๆจะปรากฏก็ต่อเมื่อการทำงานของไตลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่านั้นนะครับแต่ก็มีวิธีสังเกตอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นมีความรู้สึกปวดหลัง หรือปัสสาวะบ่อยเวลากลางคืน หากมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ต่อไปนะครับ แต่ยังไม่ต้องไปตอนนี้ ช่วงหน้าเราจะพาหมอมาหาคุณผู้ชมเองครับ
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับไตเนี่ยซื้อยามานะครับมีพิษต่อไต
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการที่เราจะพาไปคุยกับคุณหมอ วันนี้เป็นคิวของนายแพทย์กมลเดช วงศ์พรภักดี อายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไต โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ ที่จะมาอธิบายให้เราฟังถึงความผิดปกติของไตกันนะครับ
ไตเนี่ยมีหน้าที่หนึ่งคือขับน้ำส่วนเกินนะครับเวลาเราทานน้ำเข้าไปเนี่ยมีน้ำส่วนเกินร่างกายก็จะถูกขับออกมาอันที่สองคือมีหน้าที่ขับของเสียนะครับที่สามก็คือมีหน้าที่เกี่ยวกับปรับสมดุลแร่ธาตุอันที่สี่คือไตมีหน้าที่เกี่ยวกับสร้างฮอร์โมนผลิตเม็ดเลือดแดงนะครับที่เหลือก็จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเหลือเรื่องกระดูกกับข้อความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับไตเนี่ยมีหลักๆก็คือการอักเสบนะครับเป็นพวกกระเพาะปัสสาวะอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับอันที่สองก็คือเกิดจากความผิดปกติจากพวกเบาหวานนะครับหรือความดันโลหิตสูงนะครับก็จะเกิดทำให้ภาวะไตเสื่อมเรื้อรังอย่างได้นะครับอันที่สามก็ที่เจอบ่อยๆอีกนะครับก็คือซื้อยามานะครับมีพิษต่อไตอันที่สี่ก็จะเป็นพวกกรรมพันธุ์ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนะครับถ้าจะมีอาการเนี่ยคือไต จะสูญเสียการทำงานไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่จะเจอบ่อยๆได้ก็คือมีบวม ปัสสาวะผิดปกติ อาจจะมีปัสสาวะเป็นเม็ดเลือดแดง ปัสสาวะขุ่นนะครับ หรือว่าปัสสาวะเปลี่ยนสี ไตจะเสื่อมตามอายุนะครับ เกินมากกว่าอายุ หกสิบ หรือว่ามีประวัติโรคร่วม คือพวกเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือว่ามีประวัติที่ทานยาที่มีพิษต่อไตนานๆ หรือว่าจะมีประวัติว่ามีพวกอักเสบทางเดินปัสสาวะเรื้อรังบ่อยๆ หรือนิ่วทางเดินปัสสาวะพวกนี้นะครับ พวกอาหารเค็มนะครับ ที่จะเป็นเป็นบ่อยๆได้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นขนมขบเคี้ยวนะครับ อันนั้นก็ถ้ากินบ่อยๆก็มีมีพิษต่อไต หรือว่าพวกผลไม้บางชนิดนะครับ ผลไม้ที่เป็นแฉกๆ ถ้าเป็นโรคเบาหวานก็เป็นพวกอาหารหวาน พวกนี้คุมเบาหวานไม่ได้นะครับผม การบำบัดทดแทนไตเนี่ยก็ก็คือไตต้องอยู่ระยะที่ห้าละนะครับ ก็คือระยะสุดท้ายนะครับ การฟอกไตหนึ่งก็คือต้องมีการเตรียมเส้นสำหรับฟอกเลือดก่อน เตรียมเส้นที่ดีที่สุดก็คือเส้นบริเวณแขนนะครับ หมอแนะนำคือถ้ามีปวดหลังวันนี้อาจจะไปเช็คได้ เพราะว่าการเช็คโรคไตนี่ไม่ยากนะครับ แค่การเจาะเลือดตรวจปัสสาวะ แล้วก็อาจจะอัลตราซาวด์หน่อย ไปตรวจสุขภาพเช็คโรคไตอย่างน้อยก็น่าจะปีละครั้งนะครับผม
การควบคุมอาหารมีความจำเป็นต่อการชะลอการเสื่อมของไตอย่างมากเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้เพื่อประกอบอาหารจึงมีความสำคัญ ควรบริโภคน้ำมันไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน และน้ำมันที่เลือกใช้ต้องมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง เช่น น้ำมันดอกทานตะวันเป็นต้นนะครับ สาระโรคดีๆยังมีอีกนะครับ แต่คงต้องกลับมาติดตาม Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าบ่ายโมงยี่สิบเป็นต้นไป วันนี้ สวัสดีครับ